สบ,บายดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกแล้วกับทองไหตันช anel นนวันนี้สิพาท่านผู้ชมไปเอากระปูเ้อกระปูห้ยกระปูห้องอยู่ให้อยู่นาคือก็จะพาะท่านผู้ชมไปเบื่องวิธีการเอากระปูว่าเราจะเอาอย่างไปใส่เรื่องนำนํนกันเลยไปตอนนี้เรากลัมาหอดห้ยเป็นที่เฮียมห้อยเลยเนาะอุปกรณ์การจะอ้อยเอาตัวกระปูนี่ก็นี่เนาะขี้แกบวางใส่แบบนี้เลยอ่า เก็บเราอันนี้มีทางประเดกพร้อมนี่ยับก็ประเดกเสือน้อยๆนะน,น,นั่นใส่ปุ๊บได้ปั๊บเลยกระปูไหลสมควั เมนี Ooh, s. <S <Beginning S 2> ่นะนะได้แล้วนะคุมเด็กมันคุปปอี่เลยมันเป็นก้อนหินเด้อก็ลงเกรงกันมันเป็นกระปูเอานะอีกอนไม่ได้ไปงตนมันได้ไปักออมาเลยออข้านี่ตัวนึงข้าตัวีเรโอ้

รายอยยางเยอะเลยนะตอนนี้ก็ได้เวลาเขาที่พากันยามยามขึ้นแหละยามกระปูมารุ่นํำกันว่าจะได้หรือไม่ตอนนี้ค่อยเลาะห้วยขึ้นไปนะก็ได้เล็กๆน้อยๆแหละ

ดีท่านผู้ชมมันออกมากินขี้เหล้าเห็นบ่นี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 ่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้บ่เอามาเบิ่มตัวโอ้ได้เลยนะเก็บไรมันถือว่าไปไวละอันนี้เอามือสวยข้นเอากลางคืนนี่คือซีได้ดีสบายครับได้ดีแล้ว lùng vàng hơn tôi nữa cắt mừng ồ cắt mừng ồ cắt đây Đó. <laughs> cái mà lại chào đi một con bờ máy, nhòi đọc mà bưng nhìn nào Đi Đi to thật luôn mọi chuyện bùng nhiều nhiên tuy nhiên tuy nhiên tuy nhiều tuy nhiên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  uy uy, tuy

Ne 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 ne. Ne yapıyorsun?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  得，得得得。

จะขี้หินขี้เอ้ยเลยว่ะไปหมดละโยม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 ดมันหนาเป็นคุกเอาโัวเข็มปั้งแรงยิงอลยหล่ไล่ไ อืมมาอยู่ก็เลยก็มีหลายลิงตั้งบงบูหลังเจาะโอ้โหกไงลนวลอี่นะไง่ไงนี่นนี่ไง่ไงนนีนี่ไงนีนี่ไงนนี่ไงนี่ไงนี่ไงนนี่นี่ไงนี่ไงนนี่น่ไงนีไงนี่นี่ไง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 นี่นี่ไงนี่ไนี่ไง ลงมานี่คุณคุณคุณช่งนั้นเยสินะเดี๋ยวนี้ก็มันี่เินเหมือนีเาอดนเลยไปไล่หลายเนาะหัวหมแบบได้แต่เุ้ แ้มไหมเอาๆปูโซง่ยไละนังจากยามเป็นที่สำเร็จห่มหอยแล้วเอาซีพากันลับไปกระตูบน้อยนะลองเบิ่งผลงานว่าได้น้อยหรือได้หลายสํามใดไปหุมก่อนทายเบิ้งนะอะตอนนี้ก็มาฮอดกระตู้บเป็นที่หํมหอยแล้ว มาเบิ้งน้ำกันเลยในน้อยละหลายได้รวมเบื้องด้วยสองเที่ยว่โอเคเป่ะโอเคเลยหลายเอลเลอร์กินต้มยำต้มต้มยำต้มยำกับต้มยำกระปูตำมะฮุ่งผัดกระเพราตำมะฮุ่งผัดกระเพรากระเซ็นเนี่ยตำมะฮุ่งกระปูกระปูธรรมชาติหอยหองของเบืงอยู่ไหอยู่นา มาเลยเนาะทำงานกับผูถ้าเรากินกินกไรกมีแกปูลกินเท้ากินอทายเพียงน้ิกิตึม้กันมนอยเียงนาได้เอีกเาไต่ล้ไต่ลมาไเอานี่กิบปูสืดงอันนี้เป็นกิบปูเสือดุงสำหรับคลิปนี้ก็จบสำนีเนาะเออถ้ามากก็กดไลค์ถกใจกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนํำเด้อเด้อ Bye-bye.